สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic random วันนี้คือ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขอเช็คพลังงานนิดนึงเนาะ พลังงานของคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง Knight of Ace นะคะ The Devil ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยมาก Three of Water นะคะ น่าสนใจ เหมือนกับคุณกำลังรอคอยเอกสารอะไรบางอย่างอยู่ไหมคะ หรือว่ามีใคร plan ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ พลังงานมันให้เหมือนกับว่าคุณมีความตั้งใจที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง บางคนคือแบบเป็นคิดในเรื่องการวางแผนจริงๆนะคะ อาจจะอยากเปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือว่าเรียนต่อ หรืออยากไปเยี่ยมไปหาใคร หรือว่ามันจะมีลักษณะของการวางแผนการเดินทาง ถ้าไม่ใช่เป็นการเดินทางที่เป็นแบบตัวเราไปจริงๆอะ มันเหมือนใจคุณก็ได้นะ ใจคุณอยากออกจากที่เดิมอะ อยากไปสู่ที่ใหม่อีกสักที่หนึ่ง คุณอาจจะเห็นโอกาสอะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจจะอยากท้าทายตัวเองก็ได้ หรืออาจจะมีอะไรที่แบบบีบคั้นคุณก็ได้นะคะ คือแบบไม่ได้อยากออกหรอก แต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ย อยู่ไปอยู่มามันเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้ว มันความสุขมันน้อยลง หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าแบบ ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ของเราหรือเปล่า มันมีที่ใหม่ มันมีตรงไหนที่ทำให้คุณรู้สึกดีกว่านี้ไหม มันเหมือนแบบมี feeling สงสัยอะ สงสัยสิ่งที่เป็น แล้วก็สงสัยว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยมีอะไรรออยู่ ในที่ใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรดีๆเข้ามาไหมนะคะ เรามองว่าคุณน่าจะอยากจะขยับบางสิ่งบางอย่างอะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เหมือนแบบว่า ใจหนึ่งก็เหมือนมีความกลัวแล้วก็มีความกังวลพอสมควรนะว่าแบบ หรือมันจะอยู่ที่เก่าต่อไปดีไหม หรือจะก้าวไปที่ใหม่ อันไหนดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีคล้ายๆ feeling พลังงาน energy แบบติด comfort zone นิดๆอะ คืออาจจะไม่ติดแต่อาจจะกังวลก็ได้นะคะ คืออาจจะแบบมันอาจจะแบบเกิดอะไรขึ้นกระทันหันเราเตรียมตัวไม่ทันก็ได้ อาจจะแบบ อ้าว อยู่ดีๆเริ่มมีข่าวในวงในรันมาแล้วว่าอาจจะแบบ บริษัทจะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างนะอะไรอย่างนี้ เริ่มร้อนๆหนาวๆนิดนึงแล้ว เอ๊ะ จะโดนไหมนะคะ ยังไม่ทันเตรียมตัวเลยอะไรประมาณนี้ หรือบางคนก็อาจจะเตรียมตัวแล้วก็ได้ แต่เหมือนกับว่าใจก็ยังตุ้มๆต่อมๆอยู่ดีนะคะ อาจจะรอเอกสารเนาะ ส่งเรซูเม่ไป ยื่นใบสมัครงานไปนะคะ รอรับว่าที่ใหม่จะมีใครเรียกบ้างอะไรทำนองนี้ มันเป็นการเปลี่ยนผ่านพลังงานนะ แต่เรามองว่าการเปลี่ยนผ่านพลังงานนี้ค่ะ แรกๆอ่ะดูเหมือนคุณก็ทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลใจนะ คือแบบใจนึงก็รู้สึกว่าเออก็ดีเหมือนกันนะ คือบางทีบางครั้งอะถ้าไม่มีอะไรมาถีบแบบเหมือนคุณไม่กล้าออกไม่กล้าไป แต่พอมีอะไรแบบบีบถีบออกไป โดนจักรวาลเตะนะ เตะตูดออกไปเลย ไม่ยอมไปใช่ไหม ไม่เห็นคุณค่าของตัวเองใช่ไหม โดนเตะตูดออกไปเลยนะคะ โดนบีบกระเด็นออกไปเลย เลยได้มาอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมนะ ในพี่ไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยคือจากเส้นทางการเดินเนี้ยได้ฉลองแน่นอน ได้มีเรื่องดีๆ ได้มีความสุข มันจะเกิดอาการโล่งใจอ่ะ มันจะเกิดอาการว่าเฮ้ย น่าจะตัดสินใจนานแล้ว อะไรทำนองเนี้ย หรือแบบโล่งอกอ่ะ แบบเอกสารอนุมัติ มีคนเรียกสัมภาษณ์ มีคนเรียกลองงาน คือแบบไอ้ที่กลัวมาทั้งหลายทั้งแหล่ไม่เกิดขึ้นเลย อยู่แต่ในหัวล้วนๆนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าความสุขมันแบบ คือแบบใจนึงก็รู้สึกแบบแม่งเจ๋งว่ะอะไรเงี้ย <laughs> คือแบบมันเป็นการต่อสู้กับตัวเองเนาะ เวลาเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างอะค่ะ ต่อสู้กับความกลัวของตัวเองอะ แล้วคุณทำได้อะ มันแบบ ภูมิใจนะคะ ภูมิใจปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะ แบบเก่งมากๆนะคะ ต่อสู้กับความกลัวได้จนถึงที่สุดนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลดีๆมาครอบครองนะคะ ที่ใหม่แห่งใหม่ สถานที่ใหม่ energy ใหม่ การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ดีมาก ดีมากกว่าที่คิดนะคะ คุณมีความสุขมาก มีความร่มเย็นแบบ คือแบบ คุณจะรู้สึกว่า อ้าว แล้วทำไมทนอยู่ตรงนั้นตั้งนาน <laughs> คือแบบ คือถ้ารู้ว่ามันมีความสุขขนาดนี้ มันคงจะไม่น่ากลัวเลย แต่พอมันไม่รู้ใช่ไหม มันก็เลยแบบ ไปไม่ไป แล้วถ้าไปแล้วมันแย่กว่าอะไรทำนองเนี้ย แต่พี่ไพ่อะบอกว่า ที่ใหม่ energy ใหม่ สิ่งดีๆใหม่อะ มันเอื้อกับใจคุณนะคะ มันทำให้ใจคุณมีความสุขขึ้น มันมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้ มาขอแอบเก็บไว้ข้างๆนิดนึง มาฟัง แรนดอมวันนี้กันเนาะ แรนดอมวันนี้ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรต่อจากนี้นะคะ ชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร อุ๊ย ได้มา2ใบ Nine of Water <laughs> ดีใจ Six of Fire นะคะ Oh my god โฮ้ย โฮ้ย ดีใจ เดี๋ยวนะ ขออภัยนะคะ ถ้าแบบได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามาเนาะ อุปกรณ์เราไม่ค่อยครบขออภัย อยู่นอกสถานที่นะคะ ว้าว Nine of Water Six of Water Six of Fire ไม่อยากเปิดเพิ่มเลย เปิดเถอะ <laughs> ดีเหมือนเดิมนะคะ The High Priestess อีกสักใบละกัน Oh my god Justice นี่คือสิ่งที่เราต้องการ ว้าว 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 แล้วก็ว้าวนะคะ ถ้าใครได้ยินเสียงน้องหมาห้องๆเนี่ย เป็นไซน์อย่างหนึ่งนะสำหรับเราคือแบบ เหมือนแบบ ใช่ใช่ใช่ <laughs> เราแปลสัญญาณได้ประมาณนี้นะ แบบ ใช่ใช่ใช่นะคะ มันจะเป็นอย่างที่จักรวาลต้องการ นั่นก็คือจักรวาลน่ะมีความปรารถนาที่จะอยากเห็นคุณได้รับชัยชนะนะคะ มีความสุข มีความสำเร็จ ได้รับความยุติธรรม อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ มีความสมบูรณ์ มีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการและปรารถนามาโดยตลอด เรารู้สึกแบบนี้นะ จะบอกว่าชีวิตของคุณน่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ว่า เราคิดว่าคุณจะลืมไปเลยนะว่าความทุกข์ที่ผ่านมาหน้าตาเป็นยังไงอะ พูดตอนนี้หลายคนเนี่ย อยากจะบอกอะไรอะ พูดอะไรอะ ไม่เห็นมีท่าทางมีอะไรน่าปรากฏเลยนะคะ แต่ถ้าเราคลื่นพลังงานตรงกันเนาะ เราก็คิดว่าสิ่งที่พี่ไพ่บอกเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่ามันจะสื่อถึงตัวคุณจริงๆ แม้ว่ามันจะเป็นแรนดอมที่กว้างนะคะ แต่ด้วยที่พลังงานระดับดีขนาดนี้ เราอยากให้ทุกคนรับเอาไว้เนาะ จริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้แหละ รับเอาไว้ก่อนนะคะ มีของดีรับเอาไว้ก่อน ใช่ไม่ใช่ ใช่เมื่อไหร่ บางคนได้เร็ว บางคนได้ช้า แต่ละคน เฮ้ย มีเสียงอีกแล้วอะ เราว่ามันต้องได้เร็วอะ ไม่ช้าหรอก แบบได้แบบด่วนทันใจอะไรทำนองเนี้ย มีเสียงปกติเราอัดไม่ วันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกที่อัดนอกสถานที่แล้วมีเสียงเยอะขนาดนี้นะคะ แสดงว่า มันจะน่าจะเกิดขึ้นแบบตุ้ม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 อะ อารมณ์แบบ อุ่นป๊อปคอร์น <laughs> ป๊อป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 อะไรแบบนั้นเนาะ มีเรื่องดีๆเข้ามาเต็มไปหมด ต่อเนื่องเต็มไปหมด ในชีวิตที่คุณดำเนินมาจนถึงวันนี้ เรารู้สึกว่าบางคนอะรู้สึกว่าทำไมชีวิตแม่งไม่ยุติธรรมกับกูเลยวะ อะไรทำนองนี้แบบ ก็ทำความดีมาตลอดนะคะ เป็น อะไรอะ เป็นคนที่ดี เป็นพลเมืองที่ดี ใช้ชีวิตแบบด้วยดีมาโดยตลอดอะ แต่เหมือนกับว่าที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เลยอะ เหมือนมีกรรมเก่า เหมือนมีเวรกรรม เหมือนมีอะไรต้องชดใช้อะค่ะ คุณเลยต้องแบบถูกผลักไปอยู่ในโหมดที่แบบรุ่มๆดอนๆอะ ร้อนๆหนาวๆ เดี๋ยวดี เดี๋ยวแย่ แต่ก็คือแบบ มันก็ไม่ได้แย่จนเกินไปนะ แต่มันเหมือนแบบทรงตัวอยู่เรื่อยๆอะ เหมือนคุณมองฟ้ามองคนอื่นอะ แล้วก็ได้แต่สงสัยว่าเมื่อไหร่จะแบบดีแล้วก็นิ่งแล้วก็ชิลเหมือนคนอื่นเขาเนาะ เหมือนแอบเก็บความรู้สึกอันเนี้ย อันนี้ฟีลลิ่งน้อยใจด้วยนะ น้อยใจนิดๆเนาะ แล้วแบบเฮ้ย เมื่อไหร่จะเป็นตาฉันสักที จะมีไหม อะไรอย่างเงี้ย เริ่มสงสัยแล้วนะคะ เริ่มนอยแล้วด้วยเนาะ นอยแล้วนิดนึง แต่เราคิดว่าคุณก็ยังรู้สึกอยู่ดีว่า มันต้องมีสิ่งดีๆสำหรับเราสิวะ อะไรทำนองเนี้ย มันต้องมีของที่ดีของที่ใช่อะ แต่บางทีบางครั้งอะค่ะ เหตุการณ์ที่มันกดทับคุณหนักมากๆอะ บีบคั้นคุณมากๆอะ บางทีมันเป็นการเตรียมความพร้อมอย่างหนึ่งนะ คือเหมือนแบบว่า อารมณ์เหมือนคนหิวข้าวอะ หิวที่สุดนะ ข้าวเหยาะน้ำปลายังอร่อยอะ <laughs> คือมันบีบให้คุณทุกข์ที่สุดอะ แล้วเวลาความสุขมาคุณจะแบบน้ำตาไหลเป็นอะไรอะ เป็นแม่น้ำเลย <laughs> คือแบบมันจะอิ่มเอม มันจะแบบไม่ต้องมีคำบรรยายอะ มันจะแบบ มันจะอยู่ในจุดที่คุณรู้สึกว่าแบบ เออ ที่ผ่านมาแม่งโคตรคุ้มอะ เวลาคุณได้รับรางวัลในขั้นตอนนี้แล้วเนาะ เหมือนแบบเรียนจบหลักสูตรแล้วนะคะ หลักสูตรแห่งความทุกข์คุณเรียนมันเต็มที่แล้วนะคะ เก่งมาก เป็นนักเรียนเกียรตินิยมเหรียญทอง เอารางวัลที่ดีที่สุดไปเลย อะไรทำนองเนี้ย วันที่คุณยืนบนแท่นรับรางวัลน่ะ คุณจะรู้เลยว่าแบบ เออ เนาะ มันเหมือนมันต่อเป็นจิ๊กซอว์ได้ว่าแบบ เออ คุณต้องเจอคนทรยศแหละ คุณต้องเจอคนทิ้งแหละ เทแหละ หลอกลวงแหละ ชั่วร้ายใส่คุณแหละ ตอแหลอะไรนู่นนี่นั่นอะไรทำนองเนี้ย เพื่อที่จะมาพบใครสักคนที่แบบ คุณไม่สงสัยอะไรเลยอะ อีกเลย อะไรทำนองเนี้ย คือแบบ คุณจะไม่ต้องมาแบบถามอีกเลยว่าความดีคืออะไร ความดีหน้าตาเป็นแบบไหน อะไรคือความโชคดี อะไรคือความสุขอะ มันจะสิ้นสุดสงสัยอะ มันจะ เขาเรียกอะไร หมดทุกข์หมดโศกเนาะ มันจะมีความโล่งอกโล่งใจนะคะ มันจะมีแบบ มีแต่ความอิ่มเอม มันจะมีความสุข คือเหมือนแบบชีวิตที่เหลือจากนี้ไปของคุณนะ มันจะเป็นเรื่องราวที่คุณต้องภูมิใจอะ คือถ้ามันเป็น story อะ คุณจะเล่าให้คนอื่นฟังแล้วมันมากเลยอะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าถ้าชีวิตคุณไม่ระหกระเหินขนาดนั้นน่ะ เวลาคุณเอาไปเล่าอะไรอะ มันจะเป็นตำนานที่จืดชืดมากอะ แต่เรื่องของคุณจะเป็นตำนานที่แบบว่า ซีรีส์พล็อตไหนอะ เกาหลีก็เกาหลีเถอะ คือแบบหลบไปเลยนะคะ ซีรีส์ของคุณนี่มีความแบบคาดเดาอะไรไม่ได้สักเรื่องนึง แล้วก็มีเรื่องให้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ย แฮปปี้นะ แฮปปี้เลย มีความสุข มีความสุขระดับที่ทะลุเพดานนะ เราใช้คำนี้เลย มีความสุขระดับที่ทะลุเพดาน เรารู้สึกว่าคุณสู้กับมันมานานมากอะ สู้กับใจที่มันเข้มแข็งอดทนมาโดยตลอดอะ แล้วแบบ คุณก็ไม่ยอมแพ้นะ คือมันก็น้อยใจแหละ มันก็นู่นนี่นั่นเนาะ แต่เหมือนลึกๆอะ เชื่ออยู่เสมอว่า เฮ้ย ทำความดีมันต้องได้ดีดีวะ อะไรทำนองเนี้ย แล้วมันความเชื่อนั้นน่ะ มันนำมาสู่ความจริงนะ เพียงแต่ความจริงของคุณน่ะ เหมือนระยะเวลาของคุณอะ โอ้โฮ มันทอดยาวนานซะจนคุณแบบ คุณเกือบจะลืมความเชื่อนี้ไปแล้วอะ เกือบจะทอดทิ้งความรู้สึกนี้ไปแล้วอะ มันเหมือนแบบ ในวันที่มันแบบวิกฤตที่สุดแล้วอะ หมดสิ้นความหวัง หมดสิ้นหนทางอะ อยู่ดีเหมือนมีแสงสว่างวาบ มีฟ้าประทานบางสิ่งบางอย่างลงมา บึ้ม มันจะเป็นภาวะอย่างเงี้ย คือแบบลงมาทีแบบ เหมือนลูกระเบิดอะ ลงมาแล้วแบบตู้มเดียว แล้วคือทุกสิ่งทุกอย่างราบเป็นหน้ากอง ไอ้ที่ราบไปเนี่ยคือความทุกข์ของคุณนะ มันหายไปเลยอะ อยู่ๆก็มีบางสิ่งบางอย่างลงมาเคลียร์ ทำให้แบบ คุณแบบ เหมือนมีตาดวงใหม่ เหมือนมีความสว่างในใจเกิดขึ้น เหมือนมีมนต์วิเศษอะไรบางอย่างอะ ที่เสกสรรให้ไอ้สิ่งที่คุณอยากได้มานานมากแล้วอะ หรือว่าสิ่งที่คุณสมควรจะได้อะค่ะ รางวัลที่คนดีที่พยายามทำมาทั้งชีวิตอะ ควรจะได้อะ มันเกิดขึ้นกับคุณสักที สิ่งที่คุณอยากได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไร คุณจะประสบความสำเร็จทั้งหมดนะคะ ความรัก การงาน การเงิน สิ่งแวดล้อม อะไรก็ตามแต่นะ คือเหมือนคนที่แบบทำความดีสะสมเสบียงบุญมาขั้นสุดแล้วอะค่ะ แล้วมันแบบเกิดการแตก เกิดการระเบิดอะ เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ประตูบุญมันเปิดอะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ทะเลทะล้นทะลักแบบมาแบบจุกๆ แบบ คุณจะรับมันไม่ทันเลยอะ ความสุขอันเนี้ย มันจะเข้ามาแบบถาโถมจนคุณแบบ อิ่มอก อิ่มใจ อิ่มเอิบ ตื้นตัน น้ำตาไหลแบบคุณสามารถขอบคุณตัวเองได้ว่า เออ กูขอบคุณมึงจริงๆนะ ที่แบบโดนกดดันขนาดนั้นนะ โดนทำลายขนาดนั้นนะ ก็ยังคงยืนอยู่อะ ยืนอยู่จนได้รับชัยชนะอย่างที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรกนะคะ มันเหมือนแบบคุณถูกต้อนไปจนนาทีสุดท้ายอะ แต่ความดีในหัวใจก็คือแบบ มันประกาศชัยชนะของคุณจริงๆนะ คุณสู้จนลมหายใจสุดท้ายอะ ของจริงเลย แล้วก็แบบได้บางสิ่งบางอย่างมาแบบไม่ทันคาดคิด ไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่ <sighs> ดีใจด้วยนะคะ อ่านไปนี่ก็ลุ้นไปเลยเนาะ ลุ้นไป แต่คือเห็นไหมเนี่ย <laughs> จักรวาลแอบยิ้มนะคะ มองลงมาอย่างเอ็นดูนะคะ มองลูกรักคนโปรดสอบผ่านแล้วเนาะ แล้วก็ได้มอบโล่นะคะ ใบประกาศเกียรติยศต่างๆ นานานะคะ ให้รางวัลให้ลูกไปชื่นชมให้สมใจไปเลยนะคะ เอาให้แบบจุกๆกันไปเลย ก็เป็นความรักในรูปแบบหนึ่งเนาะ ส่งปัญหาส่งโจทย์ยากมาก่อนนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ คุณก็ไม่ได้ทำให้ใครผิดหวังเลย โดยเฉพาะตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย แล้วก็อดรู้สึกตื้นตันแทนไม่ได้เนาะ คือนึกภาพออกอะ คนพยายามมันพยายามจริงๆนะ แล้วเวลามันได้รับอะ คือแล้วเวลาเห็นคนที่เขาพยายามมากๆอะ แล้วเขาได้รับสิ่งดีๆอะ ชื่นชมหมดใจนะคะ ชื่นชมจริงๆ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชีวิตของคุณจะดีมากๆเลย ขอให้รับพลังงานดีๆตรงนี้ รับไว้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย